<laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง <laughs> เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Home Sweet Home Survival นะครับ แล้วก็ มาสักทีนะกับตัวละคร แป๊ <coughs> บนึง อ่า เลยค่ะคอคัทถ่ายใหม่ เอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Home Sweet Home Survival นะครับ ก็มาอยู่กับตัวละครใหม่นะฮะ ตัวละครเหรอ ไม่ผีนะกับผี Hard Rocker นะครับ ซื้อเลยนี่เพิ่งเติมมา บ้านรวย ซื้อแล้วไปอยู่ไหน ไปส่อง skin ดีกว่านะ ว่า ตัวของ Hard Rocker จะมี skin หรือเปล่า มีแหละไม่ต้องทำแอปนะ ไปดูไปแล้ว นี่ โอ้โห ดีไซน์รอเหลาอะไรอะเจดีวัดอะ โอ้ไม่ ไม่นึกว่าเจดีวัด เอาละ skin เอ่อ แย่แล้วทำไม skin น้อยจังเลย มีแค่นี้เหรอ ว้า skin skin ก็อาจจะยังไม่เปิดขายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ หนุมานผมไม่พอนะ เพราะฉะนั้นก็ไปลองเล่นกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดู ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนพี่เอก ไม่เหมือนตัวเองนี่แหละ ธรรมชาติดีกว่า ไป ไม่ roleplay ละ อ๋อ แล้วก็บอกเลยนะครับ ผมเป็นผู้เล่นจาก Beta Tester นะครับ ไม่ง่ายตั้งแต่เกมเปิดผมยังไม่เล่นเลย ถ้ากากไงก็ขออภัยนะ นะจ๊ะ สักแค่ไหน ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม หาห้องงาน <laughs> เสียเปี้ยแล้ว พูดผิด หาห้องนานมากถ้าทางคนเล่น Hard Rocker เยอะนะครับ น่าจะทำลายสถิตินะครับสถิติโลกเลยก็ว่าได้กับเกมนี้ น่าจะไม่มีใครกดเซอร์เลยนะ ไม่มีใครมาจากโดนพี่เอกวิ่งไล่งั้นเหรอ เห็น skin สวยๆงั้นแต่ผมยังไม่มี skin นะ ผมก็ตกใจเหมือนกัน เฮ้ยทำไมมือแดงวะ อ๋อ skin อยู่ แต่ยังไม่ได้ซื้อนะ มาโชว์เท่ๆเฉย อันนี้คือแบบพูดเล่นแล้วนะแบบว่าทั้งคลิปจะไม่มีให้ดูแล้ว เพราะว่าหาห้องไม่เจอนะครับ ไม่เจอเซอร์ ไม่เจอรักแท้นี่แหละ คิมิโนโตะพอเหอะตัด เออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนั่งกินขนมรอตั้งนาน โอ้โห อะไรอ่ะ ดูแต่ละคนแต่งตัวไม่เกรงใจผมเลย ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ย มาพร้อมที่จะเริ่มต้นกันแล้ว ตื่นเต้นอ่ะเฮ้ย ประสบการณ์จาก Beta Tester นะครับ ที่เล่นไปไม่ถึงห้าตาด้วยซ้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่า หรือโดนบูรี หนองน้ำสยองขวัญเฮ้ยเอาเลย ลุยขับ เสียงโคตรดัง อ่า มันหายตัวไงวะ ลืมแล้ววิธีเล่นมีไงบ้างวะเนี่ย <laughs> อะไรวะอยู่ดีนี่ก็ขำ โอ้ยเจอของ เจอของ น้องจ๊ะ น้องจ๊ะ ทำไมอยู่นิ่ง ทำไมอยู่นิ่ง ฮ่าไฮ อะไร เจ้าหนูมาทำอะไรตรงนี้ คือโอ่งเขาไม่ได้มีไว้เก็บ เอ้ย ไม่ได้มีไว้แอบใช่ไหม คือต้องพุ่งมาอย่างเดียว มาหวัดดีจ้า น้องเป็นใคร ไม่รู้ โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม มา อย่าหนี อย่าหนีพี่ พี่เอกเองไงจ๊ะ อย่าหนีไง พี่เอกเอง พี่เอก <laughs> เล่น เล่นไป เล่นไปแล้วขำไป เล่นไปแล้วขำไปแบบนี้มัน มันปวด มันปวดอะปวดคอเนี่ย เริ่มเจ็บคอแล้วเนี่ย เหมือนเป็นร้อนในอยู่ด้วยดีนะหายแล้ว แน่หลอก หลอก หลอกตัวเอง หลอกตัวเอง โทษทีที่หลอกตัวเอง เออ เออ คนเดียว คนเดียวไล่ทั้งวัน คนเดียวไล่ทั้งวัน ตรงนี้เข้าไงวะ <laughs> ตี ไป เออ ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย ใคร ใครมาสวด ใครมาสวด
ไปเลยโว้ย
เต็มเต็ม เต็มเต็ม บอกเลยช็อตนี้เต็มเต็ม ฆ่าใครยังไม่ได้สักคนเลยตอนนี้ สรุปคือว่าวเหรอ อันนี้ อันนี้คือว่าว ตายแล้ว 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 เวลานี้คิวยังไม่ได้สักคนเลย โดน ติม ติม
ไม่หลบเองนะ
เออ ไม่หลบเองนะ นี่ความผิด ความผิดใคร อีไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ติม ติมมันนี่ มันนี่ โอ้ ดื่มน้ำชูกำลัง ดื่มน้ำชูกำลัง เออ ไม่โดน ทำไมไม่โดนเลยวะ เกมนี้มันเล่นยากเหรอ เกมนี้มันเล่นยากเหรอ ก็ไม่ ก็ไม่นี่ เกมมัน เออ ร้องกรีดร้องไปน้องนิพา น้องนิพา
หัวใจ
มันเจ็บปวดหัวใจคิดยังไง เอากาบไปฝาก มานี่น้องนิพาพี่ขอโทษ
ต้องเล่น
เออ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น จัดไปก่อน จัดไปก่อน ดูสิใคร ใคร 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 ใครไม่อยากเล่นอีก ไม่อยากเล่นอีก <laughs> มองไม่เห็นแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย อ้าว อ้าว เอาไปไหน ไปไหน มา มานี่ มาอย่าจูก อย่าจูก อย่าจูกให้มากความ อย่าจูกให้มากความ บอกเลยพี่รู้แล้ว ตรง ตรงนี้เล่นกันบ่อย ตรงนี้เล่นกันบ่อย พี่รู้แล้ว เออ ตีอะไร ตีอะไรพี่เอก พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดตีอะไร เออ เออ มา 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 อะไรวะ โอ้โห เจริญ เอาละหลง หลง <laughs> หลงทาง หลงทางแป๊บหนึ่ง หลงทาง ว่าเจอแล้ว เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว เออ เออ ไม่ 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 ไม่ต้องเล่น โอ้ สวยแล้ว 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 เอาเหรอ เอาเหรอ เอา เอา ตีไม่โดน อือ เฮ้ย เกมนี้ เกมนี้เล่นยากหรือเรากากเอง ตรงนู้น ตรงนู้นสองคน ตรงนู้นสอง เฮ้ย มี ไม่ต้อง ไม่ เอา ยัง ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว คือตอนนี้ คือ เอา <laughs> หาย หายหมดเลย อย่าบูลลี่พี่ เอ้ย โดน โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม ไปไหนแล้ว คือโดนเสร็จแล้วหายไปไหนแล้ว คือหลง <laughs> หลง หลงเงี้ย เอ้า <laughs> ขำ ขำตลอด ขำได้ตลอดคนนี้ อู้ เต็มหน้าเต็มตา เต็มหน้าเต็มตา อะไรวะ ชีวิตเป็นผีนี่ลำบากจริงๆเลยนะ เออ มา เจอ เจอไล่ต่อ ไล่ต่อ ไล่อย่างไม่หยุดยัง moonwalk มา step นี้ moon อีกทีนึง ไม่รู้ moon ทำไม เฮ้ย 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 นี่ นี่กราดกราดเข้าหู เข้าที่เต็ม เข้าเต็มบ้องหู มา มา พี่เอกขอเร็วกว่านี้ พี่เอกขอเร็วกว่านี้ พี่เอกต้องเร็วกว่านี้ เออ โดน โดน เอา เอา ใจคิวแต่กดเดินซะก่อนเนาะ อดเห็นเลย อดเห็นเอฟเฟกต์ มาตรงนู้น ตรงนู้นเห็น เห็นไกลๆเห็น เห็นไกลๆเห็นอยู่ ไกลๆเห็นอยู่ กรีดเข้าไปกรีดเข้าไป เออ เออ ไปไหนกันหมดแล้ว กรีดมาอย่างนี้เขารู้ตัวหมดแล้วมั้ง โอ้โห คนละฝั่งประเทศกันเลยครับ เฮ้ยตรงนี้มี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  มาดักเกิดดักเกิด โยกหลอกให้ชอกช้ำโยกหลอกนี่กรีดกรีดร้องกรีดร้อง โยก step back มาหนึ่งทีเอาไปไหนแล้ว เอาหลง <laughs> หลงเอง หลงเองช่วยด้วยหลง เอา อ่าพี่เอกถึงกับส่งเสียงร้องร้องเรียก เล่นยากจริงเลย แต่ไม่รู้แบบนะเนี่ยฉันวิ่งมั่ว อย่าบูลลี่ผีให้มากเข้าใจไหม เออน้องน้องนี่พราตามตัวง่ายๆหน่อยขอตามตัวง่ายๆหน่อย เล่นกันยากมากเล่นกันยากมาก เอ้ยเอ้ย เออเออ มา ขอมือหน่อยหนึ่งอัน สวยงาม ไปต่อ เออไม่โดนมามามา มามาเกียนคีย์บอร์ดนะใช่ไหมเกียนคีย์บอร์ดนะใช่ไหม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปยังไง ยังไงต่อ เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนอุตส่าห์ได้ดักได้ดัก เอาเอาเอ้ย เกือบหลงเองแล้วไอ้หนุ่ม มาไปไหนแล้วไปดักดักดักที่เดิมดักที่เดิม ดักที่เดิมตามตามคนเดิม ตามคนดีคนเดิมคนดีคนเดิมของพี่ มาปะมือกันก่อนแท็กกันไหมแท็กกันไหม มา จิมจิมจะจุกแบบนี้ไม่ได้เอาอยู่นู่นหลงเอง อ้า เอา เอาฉันติด ฉันติดทำให้ฉันหยุด เอ้ย ไม่โดนเอาเอาเอาอุ้ยอุ้ย เออ โดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เจ็บ เอ้ยมาอีกทีเอา ไปไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเสียงมาเสียงมาซ้าย เสียงมาซ้ายแต่หลงอะเอาเอาตามได้ตามได้อยู่ตามได้อยู่ เอาทำไมมัน ทำไมมันจุดบ่อย จุดบ่อยอย่างนี้คืออะไร อย่าบูลลี่คนเล่นไม่เป็น เออมาติม โดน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 สนุกตื่นเต้นเร้าใจกันหน่อย อย่าหนักจะเต็มไปไหนกันต่อล่ะทีนี้ งานหยาบสุดๆโอเคตรงนี้มีโคนตรงนี้มีโคนตรงนี้มีโคนโอ้ยโอ้ย ตีอย่างนี้เหรอตีพี่อย่างนี้มานี่ มานี่เลยมานี่เลย แม่หนูแม่หนู กรีดร้องยังไงก็โดนยังไงก็โดน โดนจังหวะนี้ไม่มีที่แอบบอกเลยจังหวะนี้ไม่มีที่แอบ อ้าวอ้าวจบแล้วจบแล้วไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นเลย แยกย้าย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 มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน ว่ายังไง <laughs> โดนเต็มเต็ม เออ พี่เอกครับขอขอเร็วกว่านี้หน่อยพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดขอเร็วกว่านี้ พี่ต้องเร็วกว่านี้ เออ แบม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 เออไม่โดนไม่โดนใครเลยเกมนี้เกมนี้ผีเล่นยากหรือเปล่าเกมนี้ผีเล่นยากหรือเปล่า เออมาก่อน มาขอจับมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนมึงเงาใจข้างล่างไปยังไงก่อน ข้างล่างไปยังไงก่อน ข้างล่างไปยังไงก่อนและข้างบนไปยังไงก่อนนะ เสียงมือนี่ เสียงมือนี่แบบกระทุงกระแทกกันหมดเลยนะ เออรู้รู้ step รู้ step เรียนรู้เรียนรู้มาเรียนรู้มานั่นแหละประเด็นเขาไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้วปวดหูปวดหู คันหูไหมหนูคันหูไหม ปวดหูแบบนี้โอ้โหจุกโอ่งจุกโอ่ง step จุกโอ่ง step จุกโอ่งมันมีตลอด step จุกโอ่งมันมีตลอด เอาล่ะคำถามอยู่ไหน โอ้โหจุดจุกทั้งวัน โอ้ย นี่หมุนทั้งวันเลยวะเนี่ย และตรงเนี้ยไปไง โอเคมาโผล่ตรงนี้ กลายเป็นคนเดียวที่ไร้ยากไร้ยากจัดจัด อะไรวะ ขอให้โดนโดนสักที โดนสักทีแล้วจะตั้งใจเรียน อยู่อย่างนี้ทั้งวันนะเนี่ยจุก infinity ปะเนี่ย เฮ้ยอย่าจุกบ่อย เขากลัวแล้ว มาโดนยังไงก็โดนช็อตนี้ช็อตนี้โดนแน่นอน โอ้โห ลงน้ำไปครับ ลงน้ำไปครับท่านผู้ชมครับ ผู้รอดกำลังจะหนีทำไมล่ะทำไมต้องมาหนีโอ้โห น้องเอ้ย รู้ไหมเนี่ย <laughs> จุกคนเดียวมันสบายมากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ตึงนะเหรอ <laughs> ตาแรกก็ไม่อ่อนได้เลยนะ อยากเก็บสีแต่ทำไม่ได้ ตึงไม้ตึงมือไปหมด ก็สำหรับคลิปนี้ครับอาจจะเอ่อ ตึงๆที่ช่วงหลังนะเพราะโดนจุกใส่แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ สู้ไม่ได้เลยนะก็ ถือว่าเกมเสถียรขึ้นเยอะเลยนะหลังจากตอนเล่นเบต้านะครับ ก็คงมีโอกาสได้เล่นใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ ก็อะไรวะเอ่อไม่ได้เตรียมบทไว้นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน See you again yesterday ครับ จะปืน หาห้องนานเหมือนเดิมกินขนมหมดไปกี่ห่อก็หาไม่เจอเลย คนเล่นพี่เอกเยอะ ไม่น่าถามเนาะก็เยอะเลย